ครับผม วันนี้นะครับเราก็จะไปเอ่อ ตลาดคลองบางหลวงนะครับผมเป็นสถานที่ท่องเที่ยวที่หนึ่งภายในกรุงเทพห่างจากลาดกระบังประมาณหนึ่งชั่วโมงครับผมถ้าขับรถแบบเลี่ยงทางด่วน แล้วก็ที่นี่นะครับเป็นเอ่อที่ท่องเที่ยว ที่อยู่ในเขตธนบุรีครับ แล้วก็จะเป็นไงเดี๋ยวพาไปดูครับผมรอตอนถึงก่อนครับ
In the still of the night, when it's quiet, we dance sky. Love, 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 yeah, we dance
ครับ ตอนนี้ก็ถึงแล้วนะครับผม เราอยู่ที่ ชุมชน คลองบางหลวงนะครับ ตอนนี้ที่เรากำลังเดินไปก็คือ ลงมาดูให้ดูบรรยากาศตรงคลองครับ ส่วนใหญ่ก็จะมีพวกนักท่องเที่ยวอะไรอย่างนี้มากันเยอะครับผม แล้วก็เป็นท่าเรือ เขาเรียกว่าคล้ายๆเป็นเหมือนเรือเมล์อะไรครับผม ตอนนี้เราก็ยืนอยู่บนโป๊ะ ถามว่า ชุมชนคลองบางหลวงมีอะไรครับ
มีพวกแบบว่าเทดดี้ครับ
เจดีย์หนึ่ง
วาดรูปวาดรูปวาดรูป
มีวาดรูปมีกิจกรรมให้ทำเยอะครับผมเดี๋ยววันนี้เราจะพาไปดูทุกกิจกรรมเลยว่ามีอะไรบ้าง ไปครับ ในแถวนี้จะเป็นในชุมชนเนี่ยจะมีวัดอยู่สองวัดครับผมคือวัดกำแพงบางจาก อีกวัดหนึ่งผมไม่แน่ใจจำชื่อไม่ได้แต่ว่าที่ติดคือติดกับวัดกำแพงบางจากครับผม
เนี่ยครับเดี๋ยวเราไปเดินริมคลองกันนะครับเป็นถนนริมคลอง มันก็ผ่านจากร้านอาหารเข้าไป
แต่กิจกรรมแรกจะพาไปทำอะไรไม่บอกเดี๋ยวพาไปดู
ใช่ครับเพราะว่าเราก็ยังไม่รู้เหมือนกัน โอ้โห เฮ้ยเรานั่งเรือดีป่าวะ
ได้ ตอนท้ายๆ
ไปดูก่อนละ
เออ
มีหมูเตะด้วย หมูเตะหมูเตะ แล้วก็มีให้อาหารปลา มีคาเฟ่ด้วยนะครับ คาเฟ่ขาวมากครับที่นี่ โอเคครับ ตอนนี้เรามาอยู่บนสะพานนะครับ มันเป็นเอ่อเขาเรียกว่าอะไรครับคุณมิก
มันน่าจะเป็นเหมือนการให้วาดรูปแล้วก็เอามาแขวนไว้ครับน่าจะเป็นเหมือนเป็นงานสร้างศิลปะของสะพานนี้มากกว่า
อืม
อย่างดูอันนี้อันแรกเลยผมชอบมากเห็นแล้ว โบราณเขาว่าการสมรสคือภาระ
จริงไหมครับทุกคนว่า
อันนี้อะไร ขอให้อ่านไม่ออก อะไร บี บี เอ ไม่รู้
อ๋อ
เอ้ยเนี่ยเอาเขียน บีบีเออ่ะเดี๋ยว
มาไกลแล้วเนี่ยบี บี เอ เออวะ
ขอให้ติดจุฬา บี บี เอ น่าจะเป็นเหมือนการขอพรมากกว่าอันนี้
อ๋อ เนี่ยครับเห็นเห็นสะพานนู้นไหมครับสะพาน อันนู้นก็เหมือนกันนะครับมันก็จะมีแบบ อะไรแบบนี้ติดไว้ เหมือนเหมือนแบบของประเทศเกาหลีหรือเปล่าครับที่เขาแขวน
หรอพวงกุญแจปะ
เออล็อกพวงกุญแจอะไรแบบนั้นอธิษฐาน ครับแล้วก็มีเรือ
นี่ บรรยากาศก็พอได้ครับผม คือดีเพราะวันนี้อากาศหนาวด้วยที่เปิดมาเมื่อกี้นี่ตอนนี้อากาศประมาณ ยี่สิบเอ็ดถึงยี่สิบ องศา feel like ประมาณ สิบแปด ครับผม
ชาวต่างชาติเยอะมากครับที่นี่ เราจะเดินดูก่อนนะครับว่ามีมีแบบมีร้านอะไรบ้างแล้วก็ค่อยเลือกร้านกันอีกทีว่าเราจะเข้าร้านไหน
ครับผมเดี๋ยวกิจกรรมแรกนะครับที่เราจะทำก็ นี่จะเป็นการให้อาหารปลานะครับ มีคนอยากทำมีคนอยากให้อาหารปลา เดี๋ยว หามันก่อนหายไปไหนเดินไปไกลมาก ป้าครับมันกินได้ไหมครับ มันกินได้ไหมครับ เอ่อ ให้อาหารปลาเสร็จแล้วกิจกรรมต่อไปน่าจะไปหาอะไรกินครับผม จะพาไปดูบรรยากาศร้านอาหารในบริเวณ บ้านศิลปิน คลองบางหลวงนะครับ นี่ก็ อยู่ตรงกลางนี้ก็จะติดนี่ครับวิว สายไฟฟ้าครับผม
กุลวุฒิ
<laughs> ครับทางนี้ก็เป็นคลองปกติทั่วไปครับ เดี๋ยวต่อไปจะไปหาอะไรกินกันครับ
ตอนนี้นะครับเรามาถึงร้านแล้วครับมันเป็น เป็นร้านลับครับ
รับครับ
ลับมากครับ
ชื่อไม่รู้เลย
<laughs> มีนี่จริงๆมีเมนูน้อยมากน่าจะเป็น signature ครับ ไม่ได้นะครับครับ ครับครับ เห็นไหม ครับ เราสั่งมาสองอย่างนะครับก็คือ ก๋วยจั๊บยวนแล้วก็ สังขยา ข้าวเหนียวสังขยา
有限、どこにいるの？
ตอนนี้เรากำลังจะไป ทำกิจกรรมนะครับ ก็คือ ร้อยสร้อยข้อมือ ใช่ไหม
เป็นการร้อยลูกปัดครับผม
อืม
เป็นกิจกรรมที่สองของเรา ส่วนเราจะมีกิจกรรมแข่งกันสามไม่ใช่แข่งกันว่ะกิจกรรมทำร่วมกันสามร่วมกันสามคนก็คือ ร้อยมาครับ แข่งกันร้อยร้อยเสร็จปุ๊บก็ สุ่มกันว่า สมมติว่าของผมทำใช่ไหม เราก็สุ่มว่าไอไอเป็นอันซีหรือต้นน้ำไม่ได้ที่ได้ของผมไป
ใช่
อะไรอย่างนี้ครับ
ก็เหมือนเหมือนทำให้เพื่อนนะครับ แต่ว่าเราก็ไม่รู้ว่าเราจะให้ใคร
เราจะทำดีๆหรือทำไม่ดีก็ได้แล้วแต่
ใช่ครับ เดี๋ยวเราไปเลือกโต๊ะกันครับ ตอนนี้เราก็ได้อุปกรณ์มาแล้วนะครับ อุปกรณ์ก็จะมี มีเป็นถาดครับ เป็นถาดไว้สำหรับเอ่อแปลลูกปัดมามาร้อย เราก็วางลูกปัดไว้ในนี้ แล้วก็ มาร้อยใส่นี้ นี่ครับเราจะพาไปดูว่าเขามีลูกปัดให้เลือกมากมายขนาดไหนเดี๋ยวไปดูกันครับ
Here's a little song I wrote. You might want to sing it note for note. Don't worry. Be happy. In every life we have some trouble. But when you worry, you make it double. Don't worry.
ร้อยกันเสร็จหมดแล้วนะครับ เดี๋ยวมาดูผลงานแต่ละคนครับ
Be happy.
อันนี้ของผมนะครับ ก็ หอยน้ำครับ แล้วก็ของมิกกี้ครับ เอ่อเราจะมาสุ่มกันนะว่า ใครได้ของใคร ได้ครับ
ร้อยครับ
ของมิกกี้ครับผม
เอาไปครับ
ต้นน้ำได้ของมิกกี้นะครับ มิกกี้กดแล้วครับ ขอน้ำใช่ไหม แล้วได้ไหม
ได้ของตัวเอง ไม่ต้องแลก
โอเค เออดีดีดีตอนนี้ครับ ก็มีแค่มิกกี้แลกกับตัวน้ำครับของผมก็ได้ของตัวเองครับ
นี่ครับเราก็กำลังจะกลับไปที่ยานพาหนะที่เรามา
ก็คือไอ้
รถเครื่องครับ
เครื่อง
ขับมอเตอร์ไซค์รถอีแตนเอ้ย
นั่งเรือมาไหม
ไม่ใช่อะไรวะมอเตอร์ไซค์พ่วงข้าง ขับมอเตอร์ไซค์พ่วงข้างมา
กูขับเป็นไหม
โอ้โหใครก็ขับเป็น
ไม่ได้ถามมัน
ไม่ขอขอบคุณสปอนเซอร์นะครับเพราะว่ายังไม่เข้า ยังไม่มีใครเข้าทั้งนั้น
แล้วเข้า
อาจารย์จะเข้าก็ได้นะครับผม แล้วก็สุดท้ายนี้ ขอขอบคุณเพื่อนๆที่รับชมกลุ่มผมที่ที่เซ็นเป็นกลุ่มแรกครับผมบ๊ายบาย
Away. Yeah.